สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สวนบ้านส้มนะคะ จะทำการทดลองส่งผักเคลนะคะ ทางไปรษณีย์ครั้งแรกนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆมาลองติดตามดูนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บใบเคลกันก่อนนะคะ ที่แปลงผักที่เราปลูกไว้นะคะ อันนี้ก็เป็น แปลงเคลนะคะ ที่เราปลูกไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นเคลที่ประมาณ 6 เดือนได้นะคะ ปลูกไว้ตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาเมษานะคะ ก็ ต้นก็ใหญ่แล้ว นะคะ อันนี้จะเป็นไดโนเคลนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เคลใบหยิกเนาะ มันจะมี 2,000 นะคะ ของสวนเราปลูกไว้แค่ 2,000 นะคะ ได้นะคะ เดี๋ยวพาเดินดู นะคะ ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะคะ นี่ก็เป็นต้นที่อายุน้อยลงมานะคะ อันนี้ก็ปลูกช่วงเดือนพฤษภามิถุนายนนะคะ ก็ ดูกันนะคะ ก็จะเป็นต้นเล็กๆลงมาเนาะ ต้นก็จะเล็กลงมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณเดือนครึ่งนะคะ ค่ะ การเก็บเคลก็ไม่ยากนะคะ เราก็แค่เก็บใบล่างก่อนนะคะ ใบล่างที่มัน อยู่ล่างสุดนะคะ ก็คือโดยวิธีการเด็ดเลยเนาะ เด็ดเลยนะคะ มันก็จะแตก ขึ้นไปเรื่อยๆ ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกพันหนึ่งนะคะ ไดโนเคล ไดโนเคลก็เก็บเหมือนกันเลยนะคะ ก็ เด็ดใบล่าง เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมันก็จะ งอกใหม่ แล้วก็เก็บ อันนี้เราก็จะส่งไปทั้งสองแบบนะคะ
เติมน้ำ มันเหี่ยวนะครับ
ค่ะ หลังจากที่เราเก็บผักมาแล้วนะคะ เราก็ไปแช่น้ำไว้ประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองแพ็คดูนะคะว่ามันจะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็อันนี้ก็ดูจากที่เพื่อนๆ ที่เขาส่งผัก ขายทางไปรษณีย์กันอยู่แล้วนะคะ เขามาแชร์ให้ดูเราก็ลองทำตามนะคะ ก็คือเราก็จะพันทิชชู่ไว้นะคะ พันทิชชู่ไว้ที่ปลายของ ของผักนะคะ นี่นะคะ เขาบอกว่าให้เอาไปจุ่มน้ำค่ะ นะคะเพื่อให้มันชุ่มเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็ มัดด้วยหนังยางนะคะตรงปลายนี้ถ้าเกิดว่ามันช้ำอะไรไปก็ตัดทิ้งได้เนาะไม่เป็นไรนะคะแค่ให้ผักให้ใบมันยังสดอยู่นะคะอันนี้เป็นใบมะเขียวเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่ถุงพลาสติก ก็ไม่ต้องให้มันพองเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะใส่กล่องแล้วมันจะ ไม่จุ ด้วย หนังยาง ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราลองทำจนเสร็จนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาใส่กล่องให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าเราจะเรียงใส่กล่องยังไง ค่ะหลังจากที่เราใส่ถุงพลาสติกเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ ชุบน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะก็ เราก็จะลองแพ็ควางใส่ถุงดูนะคะ วางใส่กล่องดูนะคะว่ามันจะใส่ได้หรือเปล่านะคะก็จะลองเอาอันนี้ ใส่ไปก่อนนะคะ ก็เป็นกล่องไซส์ ของเคอรี่ไซส์ S นะคะ แล้วก็ เอาอันนี้วางด้านขวานี้นะคะ อีกห่อหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็ผักนะคะ3ถุงนี้ก็ประมาณ200กรัมนะคะ ปกติที่ร้านถ้านั้นรับก็ เราขายขีดละ50 บาทนะคะก็จะขายถูกกว่าที่อื่น อื่นก็จะ660 บาทขึ้นไปคือโลละ600ขึ้นไปนะของเราก็ขายแค่โลละ500เท่านั้นนะคะ เราก็ลองใส่ดูเนาะ นี่เดี๋ยวเราก็ปิดปากนะคะ ปิดปากแล้วก็แพ็คนะคะก็น่าจะ ดูแล้วก็น่าจะ รอดปลอดภัยดีนะคะ ก็เดี๋ยว จะแพ็คให้เรียบร้อย แล้วก็จะนำไปส่งที่เคอรี่นะคะ ก็หวังว่า ผักไปถึงเพื่อนแล้วก็จะยังสดอยู่นะคะ ก็วันนี้นะคะก็ น่าจะแค่นี้ก่อนนะคะ ในเรื่องของผัก การแพ็คผักส่งทางไปรษณีย์แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูผลลัพธ์กันอีกทีนึงนะคะ ว่าหลังจากที่ผักไปถึงเพื่อนแล้วเนี่ย มันจะสดอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวจะลองให้เพื่อนถ่าย คลิปวิดีโอส่งมาให้ดูนะคะ
เปิดแล้วนะคะ มือเดียวไม่ถนัดเลย เอ่ย ยังสดอยู่นะคะ โอเค โอเคอยู่นะคะ ยังสดอยู่ ไม่มีเหี่ยว ไม่มี เสียเลย